สวัสดีครับอยู่กันในเกม Backpack Battle นะฮะ วันนี้มีอัปเดตเหมือนว่าจะอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่น 0.6.1 นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีการอัปเดตค่อนข้างที่จะใหญ่ และก็แปลกกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเขาจะทดสอบนะว่าถ้าอัปเดตแบบนี้ผู้เล่นจะชอบไม่ชอบนะครับ อย่างแรกที่อัปเดตเข้ามาก็คือไอเทมใหม่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น gem ใหม่ เป็น gem ที่ชื่อว่า Lump of Coal นะครับ ของระดับแบบ Common เลย หาได้ง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันในเกมแล้วกันนะอัปเดตอย่างต่อไปนะครับก็คืออย่างที่เห็นเนาะเวลาเริ่มต้นเข้ามาเนี่ยถ้าใครได้เข้ามาอัปเดตแล้ว จะเห็นว่ากระเป๋าในตอนแรกเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะแล้วก็อาวุธหายไปนะครับอาวุธหายไปรวมทั้งเงินได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับในตอนเริ่มต้นนะครับเท่ากับว่า Reaper ได้เขตอันนึงแล้วนะฮะส่วน Ranger เนี่ยมันได้2อัน ดู Ranger จะได้เปรียบมากกว่า ก็คือได้ clover ได้กล้วยมาแถมกระเป๋าก็เยอะกว่า 2 ช่องด้วยนะครับ <laughs> นะครับโลงศพเริ่มต้นมันใหญ่กว่าสูงกว่าก็จริงนะ แต่มันคือได้ช่องรวมๆแล้ว 12 นะครับ แต่ Ranger นี่ได้รวม 14 ฮะก็ย่ายเยอะกว่า ไอเทมก็เยอะกว่านะครับ แต่คือ damage จะน้อยกว่า เพราะว่าโลงศพเขาจะมีพิษเนาะแล้วมีเห็ดเป็น damage นี่คือการทดลองอัปเดตใน patch นี้นะฮะอ่ะต่อไปครับการ reroll อันนี้หนักเลยนะฮะ ก็คือเขาบอกว่าจะเพิ่มราคาขึ้นทุกๆการ reroll ครบ 3 และครบ 9 ในรอบนั้นๆนะครับ จาก reroll ครั้งละ 1 จะเพิ่มเป็น 2 เป็น 3 ตามลำดับครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะว่าหาของที่ต้องการได้โดยใช้ราคาแค่ 1 บาทในการ reroll แล้วนะฮะ ก็คือมันจะขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ลำบากเลย ต่อไปครับ subclass ก็คือจะสามารถเลือกได้ตั้งแต่รอบที่ 7 นะ ปกติรอบที่ 8 ฮะ ส่วนการปรับร้านก็มี Rapier ฮะ ตีเร็วขึ้นนิดหน่อยฮะ stamina ลดน้อยลง Mana Orb นี่ก็คือจะไม่มี limit mana แล้วปกติจะอยู่แค่ 10 นะครับ แต่คือจะไม่ช่วยทำ damage ละ แล้วก็มีการ rework Mana Thirst นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลองเลย แต่เท่าที่ไปอ่านดูก็คือมันจะน่าจะเอามาช่วยแบกได้แล้วนะครับ ปกติมันก็คือช่วย damage เฉยๆเสริมๆเข้ามา เดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปแยกนะฮะ อ่ะ Falcon Blade กับ Carrot Goobert อันนี้คือโดน nerf หนักเลย เพราะว่าน่าจะมีคนเอามาทำไม่ได้เยอะ Falcon Blade กับ Carrot Goobert คู่กัน 2 อัน ซึ่งไอ้ Carrot Goobert เนี่ยมันทำ Empower ได้นะฮะ แล้วก็ Falcon Blade มันลด cooldown มันก็เร็ว แล้วก็ Empower ครับ แล้วก็โกงครับ OP ฮะ ไม่มีใครสู้ได้เลย Carrot Goobert ก็ลบล้างสถานะ debuff นะฮะ Falcon Blade ก็ตีแรง เป็น combo ที่นรกมากๆเลย เขาก็เลยมาทำการนี่แหละ เพิ่มราคาการสุ่ม แล้วก็ nerf มันครับ <laughs> โอ้โห มันก็กระทบกับไอเทมอื่นนะ อย่างถ้าจะทำ cross blade อย่างเงี้ยก็คือทำแบบยากเลย หรือจะทำ Rainbow Goobert ก็คือทำยากกว่าเดิมเยอะๆเลยนะฮะ เพราะว่าราคาแพงไม่มีตังค์สุ่มแล้วนะครับ <laughs> อ่ะโอเค อื่นๆก็จะมีพวก Corrupt Crystal ฮะ ปรับเพิ่ม cooldown นิดหน่อยนะ Mister Sucker ก็เพิ่ม cooldown นะฮะ และไอเทมอาชีพของสาย cri นะครับ เป็น Hunter เนี่ยก็คือปรับใหม่ ให้โอกาสหรือค่า luck เนี่ยผลิตได้น้อยลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างของดาว เดี๋ยวไปลองดูกันวันนี้ว่าจะเล่นอันนี้แหละ อื่นๆก็จะมีพวก Reflect Effect นะครับ ปรับใหม่นิดหน่อย Steel Goobert ครับ buff ขึ้นมา แล้วก็เขียวใช้ Stamina น้อยลง Deck of Card อันนี้ดีขึ้นหน่อยนะครับ ก็คือ Deck Card เอาลงไปวางจะได้ luck มา 2 เลย สุดท้ายก็ Lucky กี้นะครับไอหมูชมพูเอามาอัปเกรดคู่ cover ฮะก็คือได้ buff ขึ้นมา 5% อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ฮะอาจจะไม่ได้มีรูปอะไรมากมายต้องขออภัยเพราะว่าวันนี้รีบหน่อยวันนี้ Windows อัปเดตนะครับผมถ่ายคลิปไว้แล้วไม่ได้เช็คครับมันเสีย <laughs> ต้องมาถ่ายใหม่ก็เลยโอ้รีบทำลงเลยอ่ะไปลองดูกัน นี่ครับตรงคำว่า reroll เนี่ยมันมีเลข1ขึ้นมาแล้ว <laughs> ก็มีราคาบอกแล้วว่าจะ reroll ตอนนี้เสีย1นะครับอ่ะโอเคไปเราผสมไม่ดีแล้วกันนะครับ shovel นะฮะเอามาใช้ต้นเกมก็ได้หรือว่ามาใช้หาเงินก็ได้ ข้าวของแพงขึ้นนะฮะ <laughs> ก็ลองดูเพราะว่าตรงนี้มันยังเป็น demo อยู่ก็จะมีการปรับ balance ลองดูลองดีได้นะครับเราจะไม่วางจำหน่ายจริงอ่ะรอบนี้ฮะกระท้ามา1อันแล้วมี2กล้วยแล้วก็มี2กล้วยแล้วเรามี2อาวุธครับแต่เขามีบล็อกฮะมีค่าบล็อกขึ้นมาอ่ะโหจะแตกเดี๋ยว จะตายได้ไง2อาวุธ <laughs> เกือบแตก อ่ะมาแล้วฮะ Lump of Coal ลดราคาด้วยฮะก็คือราคามัน2บาทนะครับลดครึ่งหนึ่งเหลือ2บาทครับความสามารถก็คือถ้าใส่ในอาวุธเนี่ยจะมีโอกาส 60% บวก damage 1นะครับหรือว่าใส่ที่อุปกรณ์ป้องกันเนี่ยก็จะได้รับค่าบล็อก3แล้วก็ต้านทาน debuff ได้1อันนะครับ1อันจริงๆแค่นั้นเองเพราะว่าเป็น common อ่ะเราจะมาวางที่กระเป๋านะวางที่กระเป๋าเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับ buff แบบสุ่ม1อันและก็ทำ random debuff ใส่ศัตรู1อันเหมือนกันนะครับผมว่าอันเนี้ยคุ้มสุดคุ้มแบบคุ้มเกินราคานะฮะ <laughs> ทราย2บาทก็คือได้แค่ buff 1อย่างนะครับอันนี้แล้วพอโค2บาทได้ทั้ง debuff ได้ทั้ง buff เลยนะฮะแต่แค่สุ่มเท่านั้นเองครับอ่ะโอเคผมหยิบ customer card มานะครับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวไปหาของแพงใช้กันตอนนี้ยังไม่มีเป้าหมายอะไรก็แค่มาลองดูว่า Lump of Coal มันจะเล่นยังไงดีก็น่าจะไปทาง debuff นะครับ debuff ง่ายๆของฝั่ง Ranger ก็คงจะไม่พ้นตาบอดนะฮะอันนี้เราก็ใช้พลั่วไปก่อนเดี๋ยวท้ายเกมเราอัปเกรดเป็นนี่ฮะ lightsaber ได้ damage ขึ้นมาหน่อยอ่ะรอบนี้ครับผมใส่ตาบอดไป5แล้วนะฮะเจ้าพลั่ว shovel เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูตาบอดได้ครับก็เล่นไปประมาณนี้ไปก่อนนะฮะอ่ะคลิกเข้าไป10เรียบร้อยฮะจบ อ่ะมาลองดูผลงานของ Lump of Coal กันหน่อยฮะอาจจะดูไม่ทันกัน มันทุกๆ3วิไม่ใช่ทุกๆ3วิคือครั้งเดียวเลยนะครับใน3วิแรกเนี่ยมันจะทำ buff กับ debuff 1อย่างเป็นแบบสุ่มนะครับผมว่าผมน่าจะได้เป็น regeneration เพราะว่าเราไม่มีอะไร regen เลยฮะอยู่ไหนเนี่ยอ่ะนี่ไงนะครับได้ regen นะครับแล้วก็ทำตาบอดไป1ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำทีเดียวเลยจบไม่มีอะไรเลย มันดูอาจจะไม่คุ้มนะฮะมันดูอาจจะไม่คุ้มเลยเพราะว่าแค่นี้เองเหรอแต่ถ้าเราใส่หลายอันนะฮะ <laughs> ประเด็นคือมันต้องใส่หลายอันเหมือนทรายอ่ะใส่อันเดียวมันก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวนะครับแต่ถ้าเราใส่สัก10อัน5อันก็ได้อะมันก็ตาบอดได้เยอะนะครับศัตรูก็ตีไม่โดนนะครับก็ลดไป 25 เปอร์แล้วนะฮะแค่5อันทรายอันนี้ก็เช่นกันนะครับมันแค่สุ่มว่าจะออกมาเป็นอะไรเท่านั้นเองครับแต่ถ้าออกมาเป็นทรายไป combo คู่กับทรายที่เรามีในกระเป๋าก็คือตาบอด หนักๆเลยนะฮะอ่ะโอเค รอบนี้ผมได้ขวดยามานะครับพยายามที่จะไม่สุ่มเพราะว่าสุ่มไปก็เกลือ เจออะไรมาก็คือหยิบมาใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับ รอบนี้ฮะเจอกับศัตรูที่ไม่ได้ใส่อาวุธมา เน้นไปทางความเร็วนะครับ นี่เขาไม่เจออาวุธเลยจริงๆอ่ะเนี่ย <laughs> แล้วไม่มีอาวุธเริ่มต้นมาให้ด้วยฮะลำบากเลย ตรงนี้เนี่ยเรามีเป็น Empower นะฮะนี่ก็เป็นอีก buff หนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือมันสุ่มให้ยัน Empower เลยนะฮะอ่ะโอเคเราได้ gem มาสีเหลืองครับความเร็วนะฮะแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งอันสำหรับ Lump of Coal นะครับได้กระเป๋า Stamina Sack มา 1 แล้วก็ Acorn Collar เอามา Critical นะครับวันนี้ก็น่าจะไปทาง cri แหละไหนๆเล่น Ranger มาแล้วก็วันนี้ว่าจะเล่นอาชีพ Hunter ฮะที่มันปรับใหม่ ลองดูว่ามันจะแบบเป็นยังไง อ่ะดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ก็บล็อกไว้นะครับเดี๋ยวขอผสมยาก่อนขึ้นขวดใหญ่ อันนี้มาเป็น shovel เหมือนกันฮะแล้วก็มีไม้กวาดแล้วก็กูเบิร์ดฮะกำลังจะทำเป็น shovel 2อันนะครับ shovel 2อันนี้ก็มาเก็บของค่อนข้างดีนะแต่ stamina มันจะไม่พอเนี่ยฮะมันจะมีปัญหาตรงนี้ครับ stamina แบบใช้เยอะมากอันนี้ใส่มา3อาวุธเลยผสมอันหนึ่งด้วยก็หนักเลยนะครับอ่ะน่าจะพอสู้ได้นะถ้าไม่มีกูเบิร์ดนะครับกูเบิร์ดแม่งคิวโคตรแรงเลยตอนนี้ตาบอดไป10แล้วฮะแต่โดน fatigue damage ครับเรียบร้อยฮะฮิวเขาหนักกว่าเพราะกูเบิร์ดนั่นเอง นะครับฮิวที11เลยนะฮะโอ้โห ซึ่งต้นเกมก็ถือว่าเยอะเยอะมากๆครับอ่ะหินเก็บไว้อัปเกรดขวดยานะฮะ Stone Skin อ่ะเดี๋ยวเรา เอา acorn มาก่อนนะครับมาเพิ่ม cri แล้วก็ทรายมาอีกหนึ่งอัน สมสักที ได้ช่องมาครับโอเคช่องยาช่องยา ผมจะไม่สุ่มเยอะนะฮะจะเล่นเท่าที่มีเนาะก็มีหมูหน้าเอามาอัปเกรดครับแต่ตังค์ไม่มีแล้ว <laughs> โอเคงั้นก็ไว้เท่านี้นะฮะรอบต่อไปน่าจะหยิบยาขึ้นมาเอามาผสมเป็น Stone Skin ส่วนหมูช่างมันไปก่อน รอบนี้2อาวุธมานะครับเป็นกระทะนะฮะยังไม่ได้อัปเกรดแต่มี Hero Sword มาช่วยเพิ่ม damage นะครับแล้วก็พืชผักเต็มไปหมดเลยก็คือได้ damage จากพืชผักรอบๆอันละ1 damage นะครับน่าจะตีแรงน่าดูเรามี1อาวุธไม่ไหวแน่ๆเลยฮะถ้าฮิวไม่ทันและตาบอดก็เหมือนว่าจะใส่ไปไม่เท่าไหร่ฮะโดนแครอทลบล้างหมดครับเรียบร้อยฮะโอ้โหแพ้ไปเขาปรับตัวเลข critical ให้ใหญ่ขึ้นเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยมันแบบปรับเล็กไปแล้วดูไม่สะใจเนี่ยตอนนี้ปรับมาใหญ่แล้วสะใจเหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเคเอา Fanny Pack มาฮะเพิ่มความเร็วในการ trigger และก็รอบนี้มี lightsaber มาแล้วฮะมาเร็วเลยเพราะว่าเรามี customer card นะครับราคา6บาทก็จะขาดเงินอีก4บาทนะครับถ้าอยากจะหยิบมาใช้รอบนี้ก็คงจะต้องขาย shovel โอเคเราจะไม่มีของเก็บรายรอบแล้วนะฮะมันลดราคาด้วยครับแล้วก็คือของดีด้วยเอามา combo คู่กับทรายที่เรามีได้ครับกับ Lump of Coal นะฮะหน้าตาเหมือนลูกเกดหน่อย <laughs> อ่ะโอเคจัดตำแหน่งใหม่นิดนึงให้กล้วยมันได้ความเร็วสักหน่อยจะได้ฮิวนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งยาไปด้วยอัปเกรดยา Stone Skin นะครับให้ไอโล่เนี่ยมันอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็ยาอยู่ข้างล่างเวลากินยาจะได้โล่ครับแล้วก็นี่ฮะกินยาไปได้โล่มากันตายครับเฮ้ยเรียบร้อย <laughs> ถ้าไม่ได้ขวดยาขึ้นมานะแตกแล้วนะฮะส่วน lightsaber ครับบวก damage มานิดเดียวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีตาบอดเยอะค่า regen เราไม่มีด้วยครับมันต้องใช้ค่า regen 3ในการสร้างสถานะตาบอด8นะครับเป็นเวลา5วินาทีอ่ะโอเคนี่ครับของใหม่ของเรา <laughs> เหลือแค่นี้เอง คือมันก็ดูเหมือนจะวางง่ายครับมันมีดาวมีเขียวๆอะไรรอบๆเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะเหมือนจะวางง่ายแต่ก็คือมันเอาง่ายๆคือโดน nerf ไปอะ <laughs> ดาวคือเพิ่ม damage นะครับของอาวุธที่อยู่ที่ดาวจะได้รับค่า critical damage 30 เปอร์ส่วนเขียวๆครับที่มี3ปกติมันจะมี4นะฮะ ตรงนั้นน่ะก็คืออะไรก็ตามอาวุธก็ได้ไปอยู่ตรงเขียวๆเนี่ยมันจะได้โอกาสในการสร้างค่า luck ครับหรือว่าค่า clover นั่นเองนะฮะในการเพิ่มอัตราการ critical ก็ทำให้ในตอนนี้เนี่ยอาวุธสามารถทำเองได้แล้วปกติเนี่ยก็ต้องให้ตัวอื่นๆพืชผักอะไรเงี้ยคอยสร้างให้เดี๋ยวนี้อาวุธสร้างเองได้เลยแต่ก็คือมันจะโดนลดไปนะครับจาก4เขียวเหลือ3เขียวนะครับอ่ะโอเคผมได้ช่องเก็บยามาเพิ่มเติมเดี๋ยวอาจจะหายามาใส่ให้เต็มนะครับตอนนี้ไปแบบนี้ไปก่อนนะ อันนี้ปรับ balance มาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรผมมีปัญหาอย่างเดียวก็คือทำไมต้องขึ้นราคาสุ่ม <laughs> ตรงนี้ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะฮะแต่คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเป็นเนาะเดี๋ยวก็คงจะปรับเป็นเหมือนเดิมนะครับอ่ะโอ้โห critical 48 เลขเบลเลอร์นี่สะใจจริงๆนะอ่ะลองดูนะครับ lightsaber ฮะฟาดไป 48 เลยฮะ crit damage ก็คือได้ damage จากไอ้เจ้าของอาชีพครับเพิ่ม damage critical 30 เปอร์นะครับเพราะว่ามีค่า blind มา 11 ด้วยทำให้ damage แรงขึ้นด้วยนะครับตามค่า blind ที่ใส่ศัตรูนะครับนี่ฮะก็จะมี Lump of Coal ช่วยสร้างให้อุ้ยได้ค่า heat ได้ empower มา 2 ครับโอ้โหใครว่าไม่ดีมันดีนะจริงๆมันดีนะแต่เพียงแต่ว่ามันสุ่มเท่านั้นเองฮะถ้าสุ่มได้ empower มาสุ่มได้อะไรที่มันสร้างยากๆครับอย่างค่า heat อย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่คุ้มอยู่นะฮะลงทุนแค่2บาท อ่ะได้ทรายมาอีกหนึ่งอันนะครับข้าชอบทรายข้าชอบทราย มี Blood Amulet นะฮะถ้าเก็บไว้ทำคู่กับถุงมือก็ได้นะแต่รอถุงมือมาก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะเหงา เดี๋ยวนี้สุ่มมากไม่ได้ด้วย <laughs> Stamina แสกครับเดี๋ยวหยิบมานะวันนี้ผมว่าผมจะเล่นไอ้นี่ lightsaber 2อันนะครับรู้สึก stamina มันเหลือๆใส่อาวุธ2อาวุธดีกว่าแล้วก็วางประกบกันน่าจะสวยดีอ่ะเดี๋ยววางกล้วยให้มันแบบได้ความเร็วขึ้นหน่อยอีกอันนึงก็อ่ะมา buff นะครับตอนนี้3เขียวครบ สับปะรดลดราคานะฮะอ่ะหยิบมาใช้แก้ขัดไปก่อนได้ heal ได้ spike ขึ้นมาอย่างน้อยได้ heal นะครับที่เราได้ใช้แน่ๆ รอบนี้ครับเจอเป็น Blood Troll เลยนะฮะกำลังผสม gem ตีเร็วมีพลั่วมา1อันนะฮะ buff เขายังไม่เยอะเท่าไหร่ครับเอามาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มโหดแล้วได้ regen มาเยอะแล้วครับ Blood Troll ก็ตีแรงขึ้นนะครับจากเลือด84ของเราอู้โดน cri ไปเรียบร้อยได้โล่มาหน่อยชนะไปฮะ โอเคครับเดี๋ยวเอา Heroic Potion มานะฮะเอามาผสมเป็นน้ำ stamina นะครับแล้วน้ำ stamina มันได้ค่า regen ด้วยนะฮะแล้วเราต้องการค่า regen อย่างน้อย3ในการทำตาบอดศัตรู8นะครับเป็นระยะเวลา5วิอ่ะเดี๋ยววางแบบนี้ดีกว่าทุกน้ำที่กินไปจะได้ regen นะครับ <laughs> อ่ะได้หัวกัน cri กัน stun มานิดหนึ่งนะครับวันนี้เล่นแบบไม่สุ่มเยอะเลยไม่สุ่มเกิน3 <laughs> อ่ะรอบนี้ฮะดาบตัด spike มา2อันฮะกูเบิดมาเต็มเลยอ่ะ3ตัวพิวกันหนักหน่วงฮะดูทรงไม่น่าจะสู้ได้ฮะอุ้ยแต่ stamina เขาหมดนิดหน่อยนะกินยาแล้วครับจะแตกครับอุ้ยฟาดไป48และ43โอ้โหอย่างมันใหญ่ๆดูแบบเว่อร์ๆดีนะฮะผมว่าผมผิดว่ะ <laughs> ตอนนี้ stamina ไม่มีปัญหานะครับ เราต้องเอาค่าบล็อกมาก่อนก็คือให้ทุกขวดเวลากินมันจะได้ค่าบล็อกนะฮะไม่ใช่กินได้ stamina เดี๋ยวไว้2อาวุธค่อยกินแล้วได้ stamina นะไม่งั้นมันจะไม่ใช้ขวดเลยนะครับที่เกือบตายฮะดีที่ว่า critical แรงนะประมาณนี้ไปก่อนนะครับมีช่องยาลดราคาเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็รองเท้า dragon skin ช่องลดราคาใช้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวขยับขยับนิดนึง เราสามารถวางขวดยาได้แบบ4แถวอะ <laughs> คิดว่าอย่างนั้นนะผมก็เลยแยกโซนไปเลยนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีขวดยามาเยอะแค่ไหนนะตอนนี้ว่ามีแค่นี้มัน2แถวยังไม่เต็มเลยนะครับอ่ะหยิบบลูเบอรี่มานะฮะเก็บมาเอาไว้สร้าง mana แล้วก็เดี๋ยว mana เหมือนเดิมครับไปคู่กับ Book of Life กันตายส่วนรองเท้าคงจะไม่หยิบนะครับไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นเราข้ามไปก็ได้ไปสุ่มหาของสำคัญสำคัญบ้างดีกว่าแล้วก็เจอเป็น mana orb นะครับได้ lightsaber อันที่2มาด้วยได้เสื้อมาด้วยครับก็โอเคเลยโอเคเลย3ชิ้นนี้ผมว่าจะหยิบนะครับ เริ่มจาก mana orb ก่อนนะฮะอะไรก็ตามที่อยู่ตรงดาวของ mana orb เนี่ยมันจะได้สร้าง mana มีโอกาส 66.6% สร้าง mana ขึ้นมานะครับถ้ารอบลูเบอรี่อย่างเดียวเนี่ยไม่ไหวต้องเอา mana orb เนี่ยมาช่วยสร้างครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็คือไม่ช่วย damage นะแต่ก่อนมันจะช่วย damage ได้อยู่เดี๋ยวนี้ก็คือสร้างอย่างเดียวแต่สร้างได้เรื่อยๆครับเกิน10ก็ได้นะครับอ่ะเจอ Reaper ครับมีกระทะยังไม่อัปเกรดมี Hero Sword ครับแล้วก็ไปทาง Missile Circle นะฮะเรียบร้อย อันนี้คืออาวุธเขายังไม่ได้แบบอัปเกรดมากมายแล้วก็พอสู้ได้พอสู้ได้กระดกยาวอีกทีหนึ่งฮะได้โล่มาหน่อย <laughs> อ่ะโอเคฮะผมล็อกไว้แต่ lightsaber นะครับเสื้อเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวมันก็มานะฮะเดี๋ยวมันก็มาเพราะหยิบมาตอนนี้ก็คือไม่มีช่องนะครับอ่ะวางประกบไปก่อนแบบนี้นะครับ2 lightsaber เรียบร้อยตอนนี้ stamina อาจจะมีปัญหาเราก็ทำขวด stamina ทิ้งไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเอากล้วยมา8จุดเขียวนะครับก็จะได้โอกาสในการสร้าง clover นะแม่ แต่นี่ก็ต้องวางตรงนี้นะฮะ แล้วต้องวางนี้ต้องยอมเสียจุดเขียวไป1จุดอะเพื่อให้2อันนี้ได้ critical นะครับให้เอคอนมาช่วย buff โอเคฮะ ทุกขวดที่เรากินตอนนี้คือจะได้ค่าบล็อกนะฮะ แล้วก็ 2 ดาบนี้เราได้ buff damage ขึ้นมา ก็จะตีฟาดรัวๆ นี่ก็เจอกับ2 lightsaber เหมือนกันคล้ายๆกันแต่เขามี 3 อาวุธนะฮะ เราฟาดได้รัวกว่าชนะไป ได้ขวดยาบล็อกมาช่วยครับ ได้ขวดยา Stone Skin มาช่วยฮะกันตาย ได้โล่มากัน damage นะครับ ไม่งั้นก็เกือบจะตายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูดิสร้างอะไรให้เราบ้าง Lump of Coal นี่ไง โอ้ สร้าง Regeneration นะครับ ก็เลยได้ไปเลยตาบอดไปก่อนเลย 12 นะครับ ต้นเกม Lightsaber 2 อันนี้คือ damage ดีอยู่นะฮะ ไม่ทันกลางคืนก็แตก ถ้าไม่มีของป้องกัน ยิ่งอันนี้เล่นเป็นสาย critical ด้วยนะฮะ cri ได้แบบโคตรแรง โอเคฮะเมื่อกี้ผมล็อกกล่อง gem ไว้นะครับ ว่าจะเอา gem มาช่วยเสริม แล้วก็มี acorn มาอีกหนึ่งอันนะฮะ มาช่วยในเรื่องของ critical ใส่ไป2 acorn ครับ buff กันไปนะฮะ ก็เท่ากับว่า1 clover เท่ากับ 15 เปอร์ ก็จะติด cri ได้ง่ายมากขึ้นฮะอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่คือเล่นแบบแทบไม่สุ่มเลย รอบนี้ครับเจอกับ Bloodthorn นะฮะมีเป็นแพนดามโมเนียมครับ มาสร้างสถานะพิษแล้วก็เป็นสายแวมไพร์ฮะ ดูดเลือดได้ อุ้ย จบเร็วมากเลย <laughs> ฟาดไปดอกละ 40 กว่า 40 กว่า ใส่มา 2 อันนะครับ critical ฮะ 40 กว่า ตอนนี้ 100% แล้วด้วย อันนี้คือผมวางแบบเสียเขียวไป1เขียวนะก็ไม่เร็วนะครับมันอาจไม่ต้องเก็บทั้งหมดก็ได้ แต่คืออย่างน้อยอาวุธมันสร้าง clover ให้ตัวเองได้นะครับ อู้ gem sapphire นะครับ ตีทะลุเกราะได้ไปฮะ stamina แซกเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับ จริงๆ จบเร็วจนแทบแบบไม่ได้กระจกยา stamina เลย <laughs> อ่ะแปะไปก่อนฮะ gem แก้ขัด เหลือ 2 บาททำอะไรได้อะก็ต้องไปเนาะ รอบนี้ครับเจอ Bloodthorn ฮะสาย cri มามีเสื้อมาโอ้โหสร้างค่าบล็อกมา100 กว่าเลยนะครับ มีสะท้อนด้วยฮะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายครับจะตาย ฟาดไป โอ้โห นี่เขามีอาวุธเดียวนะครับ Bloodthorn อะไรที่บอกว่าโหดมากๆเลย แต่จะโหดได้ก็คือต้องมี regen นะ ต้องมีค่า spike นะครับ แล้วมันจะแรงขึ้นตามค่า regen ค่า spike นะครับ แรงมากๆเลยถ้า critical ได้กระเป๋า1ช่องมาครับ มาเอามาก่อนครับ เอามาเป็นค่าบล็อกนะฮะครบ5เราจะได้นี่ค่าบล็อกครบ20นะครับ แล้วก็ยาจะได้ทำงานได้เลย ไม่ต้องรอเสื้อมาอ่ะหยิบขวดยามานะครับ เป็น Heroic Potion แล้วก็เดี๋ยวเอามาอัปเกรดนะครับ ซึ่งเอาจริงตอนนี้แทบจะไม่ได้กระดกเลยยานะ <laughs> อ่ะเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนเผื่อเจอเกมยาวนะครับ stamina มันสร้างไม่ทันนะ แต่เรามี max stamina อยู่ที่8ครับ มันก็เลยแบบแทบจะไม่ได้กระดกเลย Funny Pack มาอีกหนึ่งอันนะฮะโอเคเดี๋ยวมา buff ความเร็วให้กับดาบขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแปะที่ปลายก็ได้ฮะ โอเคฮะ Book of Light มาแล้วครับล็อกไว้ตังหมดแล้ว จริงๆสับปะรดกับเราเป็นอะไรที่ไม่ต้องมีก็ได้นะ <laughs> อยากได้แครอทมากกว่ามาลบล้างสถานะ debuff นะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับคลิกสตาฟนะครับมีมีดเต็มไปหมดเลยฮะแล้วก็ Hero Sword เรียบร้อย จบเร็วแบบโอ้ยแต่รอบนี้กระดกยาแทบจะหมดเลยนะฮะ โอ้ sapphire เม็ดระดับเดียวกันเลยฮะไปขึ้นระดับสูงสุดเลย อ่ะ Book of Light ไม่ได้ดึงอีกรอบนี้ โอเค โอเค ผสม gem ก่อนผสม gem ก่อนนะโหรอบนี้ Bloodthorn 2อันเลยฮะแล้วก็เนี่ยแหละสายเนี่ยน่ากลัวนะครับสาย Light Spider นะครับ โคตรแรงและ2อันด้วยอ่ะ ถ้าเรามี Book of Light เราไม่ตาย <laughs> ผมบอกเลยเราไม่ตายนี่ฮะแล้วก็เนี่ย damage เขาแบบ40กว่า40กว่านี่ไม่รวม critical ด้วยฮะแล้ว buff มาอย่างเยอะเลยครับยิ่ง regen เยอะยิ่งมีค่า Vampirism เยอะนะครับ Vampirism ก็ไปบวก damage นะฮะอ่ะผสม gem เป็นเม็ดใหญ่ฮะแล้วก็มาใส่คู่กับตีเร็วนะตอนนี้ก็คือตีแบบไม่สนเกราะแล้วถ้าเขามีค่าบล็อกอะไรมาเยอะก็ตีทะลุหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเอา Stone Skin มาอีกสักนิดหนึ่งฮะแล้วก็หยิบมาเป็น Book of Light ฮะรอบนี้เราจะไม่ตายแล้วถ้า mana มาเร็วนะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะมาทันเพราะว่า Mana Orb เราแปะไปให้2ดาบนะครับ โอเคฮะเสื้อ Holy Armor มานะครับได้ใช้ได้ใช้แล้วก็มีบูลลี่มีช่องเก็บของ1ช่องครับเติมเต็มจุดที่ขาดและก็บูลลี่เอามาแปะไว้นะฮะจะได้แบบว่า trigger กันหน่อยได้ mana เพิ่มเติมครับส่วนเสื้อยังดึงไม่ได้นะฮะตังไม่พอล็อกไว้ก่อน รอบนี้เจอ Blood Goobert นะครับมีเป็นไอ้นี่ Bloodthorn ไปแล้วคนเล่น Bloodthorn เยอะมากๆครับเยอะแบบนี้เดี๋ยวมีแววโดน nerf แน่ๆเลยอ่ะมีการตายมานิดหน่อยนะครับรอบนี้เราจะไม่ตายโอ้โห64เลยสวนกลับไป50 50มี2ดาบครับเขาก็มี2นะเพียงแต่ว่าเรา2แบบแรงใกล้เคียงกันทั้งคู่นะฮะอันนั้นแรงแต่ Bloodthorn Falcon Blade นี่เอามา buff ความเร็วนะครับนี่ฮะแรงต่างกันนิดนึงนะครับนิดเดียวไม่เกิน100ก็อันนึง gem full <laughs> อีกอันนึงมัน gem แบบไม่ full แล้วก็นี่ฮะอ่ะช่องเก็บของตอนนี้ความเร็วน่าจะพอๆกันแล้วนะฮะเพียงแต่ล่างจะเร็วกว่าแรงกว่าครับมีความเร็วเป็น gem แล้วก็ตีไม่สนเกราะป้องกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดึงเสื้อมา Holy Armor ครับมาวางคู่กับเนี่ยฮะ Lightsaber ที่เป็นของ Holy ครับจะได้มา2ดาวดาว2ดวงนี่คือได้ regen ขึ้นมานะครับก็ทำให้สร้างตาบอดได้ทันทีเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ฮะตอนนี้เราขาดไอ้พวกของ regen มากเลย Critical Icon นะครับอันนี้พอแล้วมั้งช่องเก็บของก็4ช่องไม่อยากได้แล้วฮะ Mana Orb อันที่2หรอไม่เป็นไรมั้งน่าจะพอนะฮะผสม gem ดีกว่าขึ้นเป็น gem สีเหลืองเม็ดใหญ่ขึ้นจะได้ตีได้เร็วมากขึ้นนะครับก็ไปคู่กันฟ้าเหลือง รอบนี้ครับเจอบรัดโทนนะฮะ buff ความเร็วขึ้นมามีเสื้อมันหน่อย สร้างค่าบล็อกได้เรื่อยๆฮะแต่เราตีไม่สนค่าบล็อกอยู่แล้วรอบนี้คือแบบกินยารัวๆเลย ฝั่งนู้นนี่หว่ากินรัวๆเลยฮะ กินแบบ กระดกหมดเลยฮะโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ และกลางคืนเราก็จะแพ้ด้วยฮะ fatigue damage เขามี 2 อันแล้วมี Missile Sucker ด้วยนะฮะเอ้ยกลางคืนแล้วครับ เริ่มต้นมา1ต่อ10 2ต่อ13ครับ ถ้าฆ่าไม่ได้คือแตกเองแล้วนะฮะอ่ะผสม gem เรียบร้อยครับ มี gem นี่ฮะ Corrupt Crystal มา นิดหนึ่งนิดหนึ่งลดราคาก็ใช้สักหน่อย อ่ะเปลี่ยนเป็นช่องยาครับ เดี๋ยวข้างล่างนี่จะเป็นโซนยาเลยนะฮะสองแถวล่างกะว่าอย่างนั้นนะครับ Shield of Valor ครับ แล้วก็ขวดยาอีกหนึ่งขวด ตอนนี้ผมจัดขวดยาใหม่แล้ว มันเริ่มต้นมาได้นี่เลย ได้ค่าบล็อกมาเลยนะครับ เท่ากับว่า Stone Skin จะทำงานทันที เราก็เลยให้มันไปเข้าคู่กับยาเหลืองนะฮะ Stamina ซึ่งมันจะสร้างไอ้ค่า Empower ให้นะฮะ ก็จะได้ตีแรงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเนาะอ่ะอยากได้ Shield of Valor นะฮะ แต่หาที่ลงไม่เจอ อ่ะแปะด้านบนแล้วกันครับ ก็แปะคู่กับเสื้อเลย เพราะว่าเสื้อเป็น Holy เนาะ แล้วก็ Shield of Valor เนี่ยมันทำให้โล่ที่สร้างให้นะครับ มันก็จะสร้างได้มากขึ้น ซึ่งแม่ได้แค่ขวดเดียวเองนะครับ ถ้าเราแปะคู่กับขวดยาหลายๆขวดก็คือขวดยามันจะสร้างค่าบล็อกได้เยอะมากขึ้นน่ะ 30%เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ จัดยากและขยับไม่ค่อยได้แล้ว โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับ เหลือกล่อง gem ไม่ได้แปะต้องหาช่องเก็บของเพิ่มเติมนะครับอ่ะเริ่มต้นมาได้โล่มาค่าบล็อกมา 180 กว่า แล้วก็ฟาดรัวๆฮะเจอกับ Dark Saber กันตายเมื่อกี้ก็ทำงานแล้วเอาเรียบร้อยครับ โอ้โหรวดเร็วรวดเร็ว Empower จบที่ 7 อ่ะ โอ้โห Empower แบบเยอะมากเลยนะฮะ อ่ะนี่ครับ เริ่มต้นต่อสู้มาครับ ได้ค่าบล็อกมาจากเสื้อนะฮะ แล้วก็ขวดยาทำงาน ได้ regen มาเต็มเลยนะครับ ได้ regen ได้ Empower มาจากขวดยาสีเหลืองที่มันผสมในขวดยา Stone Skin นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 ขวดก็นี่ฮะ 4 Empower ฮะ น่าจะมีพวก Lump of Coal ช่วยสร้างให้อีก ซึ่งวันนี้ไม่มีแครอทอะถ้ามีแครอทก็ได้ Empower มาอีก วันนี้คือไม่เจอแครอทเลย เรียกได้ว่าวันนี้แทบจะไม่ได้สุ่มเลยนะครับ วันนี้เล่น2 Lightsaber ฮะไม่ได้มี Light Goobert เลยนะครับ มันจะมีคลิปที่ผมเคยทำไว้เป็น Light Goobert มาสร้างค่า blind ทำตาบอดได้คล้ายๆกันฮะแต่อันนั้นอาจจะยืนง่ายกว่านิดนึงมี heal จาก Light Goobert มาช่วยนะครับ อันนี้จะมี heal จากขวดยา ซึ่งไม่ได้เยอะมากได้ค่าบล็อกมากกว่าและอ้าวจบแล้วเหรอ มันจบแล้วครับนาย <laughs> เออ ผมก็เดินมาต่อ ผมว่าลืมดูรอบเลย ไอ้กล่อง gem ก็ยังอยู่ในคลังนะฮะกล่าวว่าเดี๋ยวรอบต่อไปจะเอามาหา gem เพิ่มเติมครับ gem อีกดาบยังไม่ full เลยฮะ gem ที่เสื้อคือใส่ไปงั้นๆนะครับ ยังไม่อยากให้จบเลย <laughs> อ่ะ damage ก็คืออันล่างมันจะเยอะกว่านะครับ เพราะว่าของมัน full กว่าได้ตีเร็วกว่านะครับ อันบนได้ Corrupt Crystal มา ซึ่งตีแรงมากขึ้นเมื่อ HP ของศัตรูต่ำกว่า 35%เท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็คือแบบไม่ได้มีอะไรมากมาย เน้นดาบล่างนะครับ ส่วน Lump of Coal ฮะก็ คิดว่าอย่างนี้คุ้มสุดนะครับผมเคยไปใส่ที่อาวุธแล้วอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับโอกาส 60 เปอร์บางทีก็ไม่ขึ้นเลยก็มีนะฮะเราเอาชัวร์ๆคือวางที่กระเป๋าได้ buff ดีกว่าได้ debuff ด้วยบางทีได้ buff ที่แบบว่าแปลกๆสร้างยากๆอย่าง Empower อย่าง Heat อย่างนี้ก็ลุ้นดวงกันไปนะครับ2 บาทได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะฮะจบแล้วก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ